อะไรไอ เราจะซื้ออะไรกัน Everything Jingle Bell
อ่ะซื้อไปเล่นดิ
มันคืออะไรอะคะ
มันเป็นน้ำที่ทำมาเหมือนเบียร์ <laughs> เบียร์เด็กอะ
<laughs> เอาของเด็กเล่นเหรอ
เด็ก
เด็กเล่นแต่ผู้ใหญ่เล่นนะ นี่อะไรอะ
ฮอกไกโดครีมชีส
ไหนดูดิ โอ้โห
เป็นยูสุ
เท่าไหร่อ่ะ
หกสิบเก้าบาท
หกสิบเก้าบาทนี่คือห้าง DONKI นะ
มันมีนี่ด้วยโชกุปัง ชิโรปัง
อืม เป็นอะไรล่ะซาลาเปาเหรอคะ
เป็นไส้ชิโรปังไก่คาราเกะ
มันอะไร
อุ้ยมันเผาแปดสิบเก้าบาท
มันเผาใส่ห่ออย่างเงี้ยนะ
เออ
นี่มันอย่างเงี้ยนะ
นี่ไงที่อ้อยทำวันนั้นอ่ะแม่
ฮะ นี่อะไรอ๋ออ๋อ
ที่อ้อยทำวันนั้น
มันเผาก็เอามาใส่ห่ออย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่อันนี้น่าซื้อว่ะ
นี่อะไรนะ นี่คืออะไร
แอปเปิล candy candy apple
อ๋อเหรอ กี่บาท
เจ็ดสิบเก้า
โอ้โห โอ้โห
อันนี้น่าซื้อจริง
อ๋อ น่าซื้ออีกแล้ว
เป็นวิชโลคุกกี้
อือหือ น่ากินนะ น่ากินไปหมด
อันนี้เป็น
อุ้ย มันหนึบเหรอ
ขนมปังมันเผาที่อ้อยเคยทำอ่ะ
อ๋อเหรอมันจะข้างในมันเป็นหนึบหนึบเหรอ
แต่ว่าสอดไส้นม ใช่ค่ะ แม่ซื้อดีไหม
อืม ปั้นเลย
ข้าวปั้นเนี่ยข้าวปั้นสามเหลี่ยมโอนิกิริ
อันละเท่าไหร่วะเนี่ย เท่าไหร่ โอนิกิริ
สี่สิบเก้าบาท
สี่สิบเก้าบาทเลยเหรอ
แต่หกสิบเก้าบาทแล้วเนี่ย
เหรอ อืม อืม
ซื้อไปกินพรุ่งนี้ได้ปะ
<laughs> ซื้อตลอด ไปกินพวกนี้ตลอด
ร้อยยี่สิบเก้าคุ้มอันเนี้ย
มุกมุกนี้
ร้อยเก้าบาท
นี่อะไร
คุ้ม
ไอ้ที่เราเคยซื้ออะ
เออ อ๋อ
มันคือไก่เหรอหรืออะไร
โอ้ยอันนี้ก็น่ากินนะ
โอโรเกะ
อันนี้ก็น่ากินน่ะ โอ้เห็นราคาแล้วยิ่งน่ากินใหญ่เลย ญี่ปุ่นแล้วนะ มีครบหมดเลย
แล้ว
ฮอกไกโดซุป นี่เลย อือหือ มีครบหมด อือหือ อือหือ หมูปิ้งก็มี อือหือ ราคาดีงาม แซลมอนครับแซลมอน อือหือ น่ากินไหมอ่ะ อะไร
อ้าม
อะไร
แองกัส ไอ Aussie beef ชาบูชาบู
โอ้โหเนื้อ
หนึ่งร้อยกรัมเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับใช่ไหม
เนื้อมาจากอะไรออสซี่เหรอ
เออเนื้อว่าอุ้ยนี่ออนนะ
อืม
สันคอนะครับ ชักโล
อืม
อยากรู้ว่าพี่กูจะกินได้กี่คำ
<laughs> กินได้กี่คำ
โอ้กินเลย อุ้ยเนี่ยเอาไปทำสเต็กอ่ะ
อืม อือหือ
นี่แม่ต้องซื้ออันนี้
อือหือ
มันถึงจะผงผางแล้วอ่ะเอไฟ
<laughs> เอาเหรอ โอ้โห ต้องซื้ออันนี้เลยใช่ไหม อือหือ
ไม่ฟังนี่ค่ะ
ปลาไหลญี่ปุ่นเขาจะทำใส่แพ็คอย่างนี้นะ ปลาไหลบ้านนอกเอาไป